เมื่อเร็วๆนี้เยาวชนกว่า 2,000 คนจาก 6 โรงเรียนในประเทศอินโดนีเซีย พร้อมใจกันเข้าร่วมกิจกรรมฟื้นฟูศีลธรรม วัฒนธรรมชาวพุทธ ณ วัดพุทธสุมาตราเหนือ บนเกาะสุมาตรา โดยมีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยได้ร่วมกันสวดมนต์นั่งสมาธิ ตักบาตรแด่คณะสงฆ์ รับฟังธรรมะ และชมวิดีโอ 3D ที่ให้ความรู้ทางพระพุทธศาสนา ทั้งเรื่องพุทธประวัติ ประวัติสามเณรอรหันต์ และกฎแห่งกรรมเป็นต้น ทำให้วัดพุทธสุมาตราเหนือ ซึ่งเป็นวัดเล็กๆ แต่เนืองแน่นไปด้วยสาธุชน และเป็นจุดมุ่งหมายการเดินทางของเด็กๆทั้งเมือง ที่ได้เดินทางมาพร้อมกับคุณครูและพ่อแม่ผู้ปกครอง กิจกรรมครั้งนี้ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดียิ่ง นักเรียนคณะครูทุกคนต่างประทับใจ ปลื้มใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และทางด้านของตัวแทนคุณครูได้กล่าวขอบคุณหลวงพ่อธัมมชโยและวัดพระธรรมกาย ที่เมตตาอนุเคราะห์นำโครงการที่ดีมาสู่เยาวชนชาวพุทธ โรงเรียนมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมมือกับโครงการทางก้าวหน้าอินโดนีเซีย และทุกโครงการของหลวงพ่อธัมมชโย เพราะทุกโครงการเป็นไปเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงค่ะ